สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ตี๋เล็ก พาเอาหกล้อออกเดินสายนะคะ เดินสายไปไหน ไปไหนนั้นก็คือที่อำเภอแคนดงนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปตี๋เล็กเนาะ ที่อำเภอแคนดงนะคะ น้ำท่วม แต่ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงหรอก แต่ว่าคือเมื่อวานเราขับรถผ่านเห็นเขาเอาทรายนะคะ ไปกรอกทรายใส่ถุงเนาะ เราก็เลยอยากทำบุญเนาะ อยากสมทบ ก็เลย
อยากจะช่วยพี่น้องแคนดง
ตี๋เล็กก็เลยพาวุ้นประสานงานกับสทนะคะ สทอเนกนะคะ ถ้าวุ้นจำไม่ผิด จีรนันท์ จีรนันท์จันอะไรวะ จำนามสกุลไม่ได้ แต่คือประสานงานไป
จันทงามบ่
วงจันทร์ สจไม่ใช่สทนะคะสจจีรนันท์วงจันทร์นะคะ คือประสานงานไปเขาก็บอกว่ายังต้องการอยู่นะคะ แต่ตอนนี้กำลังประสานงานว่าจะเอาไปลงที่ไหนนะคะ แต่ฝั่งเราก็คือตอนนี้กำลังเตรียมยกคนนะคะ หารถ คือค่าทรายนี่วุ้นกับตีเป็นคนซื้อนะคะ ขอแค่เอารถหกล้อไปช่วยใส่ไปช่วยขนเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ ฝนก็เหมือนจะตกอีกแล้วเนี่ย ค่ะฝนปรอยๆ
โอ้คือท่วมคักกว่าเขา
ฝนปรอยๆนะคะ เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วเนาะ ไม่ได้ทำจนฝืนเกินกำลังตัวเองทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่เป็นทุกข์นะคะ คือตี๋เล็กก็เลยโทรหาทีมงานบอกรถว่างว่าว่าสันว่า ไปซอยขนทรายข่อยแน่ข่อยสิไปเฮ็ดบุญว่าสันคืออยากทำก็คือทำเลยนะคะ ตี๋เล็ก ไม่ได้นัดไม่ได้หมายอะไรเลยโทรหาสจเสร็จปุ๊บ เอาหกล้อออกเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะน้ำลดหรือน้ำขึ้นนี่ลดหรือขึ้นตี
ขึ้นแล้ว ท่วมแล้วนี่
ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะไอ้นี่ก็เป็นบ้านทางปากทาง บ้านช่องแมวนะคะ ฟ้ามืดมัวดินมาอีกแล้ว ไปกันก็ประมาณที่นัดกันไว้นะคะ 3-4 คัน แต่ไม่รู้ว่าจะไปกันกี่คัน เราค่อยไปเจอกันที่ปั๊ม ตอนนี้ก็จะออกนัดกันไปเติมน้ำมันที่ปั๊มก่อนนะคะ แต่จุดหมายที่เราจะไปเทรู้แต่ว่าอยู่ในแคนดงนี่แหละ ยังไม่รู้ว่า เขาจะให้เราเอาไปเทไว้ตรงไหนบ้าง เพราะว่าดูน้ำมันไอ้นี่มันระบายไม่ทัน มันบัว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 เลยเห็นไหม เนี่ย ถ้าฝนมาอีกนี่ก็ไม่น่าจะรอดนะคะ เป็นทะเลเลย ใครอยู่ที่ต่ำก็ซวยไปเนาะ เกมไปค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่หนักไม่เท่าปีที่แล้ว ถ้าใครเป็น FC ตัวจริงก็จะเห็นคลิปของวุ้นเส้นกับตี๋เล็กอยู่ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนี่แหละ เวลาไล่เลี่ยกันวันที่ไล่เลี่ยกันเลยกับปีที่แล้วที่น้ำท่วม ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเช้า โหยฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องฝนก็ย่อยแล้ว แต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา
เดี๋ยวเทศบาลเขาก่อกระสอบทรายเตรียมตัวเอาไปบน เอาไปเอ็นเจียมใจ
กระสอบทรายอีหยัง
กระสอบทราย
ใส่ทรายนะ
เออ
นี่นะคะเขาขุดบ่ ไอระบายน้ำเมื่อคืนถ้าวุ้นดูในคลิปนะคะ เนี่ย ขุดท่อออกหมดเลยที่ทำไว้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ที่เฮ็ดไว้บ่ได้หยังเลยพี่น้องมันกะตันคือเก่า เมื่อวานนะคะ ตรงนี้ท่วมหมด นี่ลดแล้ว ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เมื่อวานนี่โอ้โห
โอ้ล้างรถล้างรถ
มันทะเลเลยค่ะ
ล้างรถ
เพิ่นก็อยากบักนี่มาบีบใส่คุณผู้จ้านี่ว่า ถ้ารถคันนี้เข้าแคนดงนี่เขาหมั่นไส้อะ โอ้แห้งแล้วแห้งแล้วตอนนี้นะคะ แต่อนาคตไม่รู้นะคะ ว่าจะมาอีกหรือเปล่า ดูคลองตรงนี้นะคะ ปล่อยปลาได้เลย
มอไซค์เขาไปบ่ได้ครับ
ท่วม ท่วมท่วมท่วม เมื่อวานตรงนี้ก็ท่วมหมดตอนนี้แห้งแล้ว ผู้ใด
เจียน น้องเขาเอาทรายมาเท สวยดิ
คุณเด้จอดรอ
โอ้ท่วมอยู่พุ่นเบิดเลยวะเฮ้ย เฮ้ย
เสี่ยวเหวยตอนนี้รอแล้วค่ะเติมน้ำมันรอแล้ว เดี๋ยวของตี๋เล็ก ตอนนี้เราเติมวัตถุไวไฟก่อนนะคะ นู่นค่ะ รถ
ลงไปเติมน้ำมันก่อน
เสี่ยวเหวยเถ้าแก่น้อยรออยู่ฝั่งโน้นนะคะโอ้ยเสียงรถคือดังตายมันเถอะบุ รถอีหยังมาดังหรู
ประตูมันหลวม
แม่นหยังสิเลี้ยวไปไส
เดี๋ยวไปหาคนนี้
ทิดเป้งโทรมาสองรอบแล้วเว้าแล้วเด้รอบหนึ่ง <laughs> ว่าหั่นเออ เดี๋ยวเราต้องกดตังก่อนนะคะไม่มีตัง เรียบร้อยค่ะกดตังเรียบร้อยขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราก็จะ จ้วด แต่ว่าเขาเจ้าว่าเน็ตประสานงานมาบอกอยู่ว่าไปเทใส่ แต่เฮาไปแล้ว มีทางไปเอา ทางนี้เป็นทางไปท่าทรายนะคะ อู้เหี้ย โอ้ย จราจรติดขัดนะคะ ยายขายหอย มาแล้วค่ะ โอ้น้ำเต็มสระเลยค่ะ โอ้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 ตาลายรถโยก ใส่ทิเป้
นี่เด้
นี่นะคะ เสียเป้ง ไปด้วยอีกหนึ่งคันเป็น3คัน เทิงแดดออกเทิงฟ้ามืด ข้าวผุยหลาบขาวผาบเลยว่ะ มันหล่นเหรอเด้นอตี
อืม
ถ้าใครจำได้ตรงนี้แหละที่ว่าแบ็คโฮติด คันสีส้มๆอ่ะ FC ว่าจะขั้นไหนติดแล้วจะไปถ่ายบักหลายคัน <laughs> ควายตื่น ควายตื่นเสียงท่อรถ โอ้ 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 โอ้ย เสียวเด้ โอ้ย หนวกหูเสียงท่อ ไปก่อนละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ท่าทราย